อ้าวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมพตบมือกันนะครับ แมพตบมือ ซึ่งว่า นะครับ เริ่มใหม่ก่อนนะครับ ถ้ามีคนกดไลค์ก็แสดงว่าเราจะชนะ ถ้าไม่มีใครกดไลค์ก็ตาย เริ่ม เกมนี้ยากมากนะครับ มันยากมากเลย มันชื่อว่าเกมตบมือ ทุกคนก็ลองไปเล่นใน Roblox นะครับ มันมีนะครับ ถ้าใครว่าไม่มีมันโดนต่อยแน่ เริ่มแพ้แล้วนะครับ ไม่มีคนกดไลค์เลย ถ้าไม่มีใครกดไลค์มึงโดนต่อย มึงจะโดนฟาดหน้านะ ใครก็ตามโดนฟาดหน้าทั้งหมดน่ะ คนกดไลค์ไม่เยอะนะ น่ะ มีคนไม่กดไลค์อีกแล้ว มึงต้องโดนฟาดหน้าแน่ ถ้ายังอีกตกชั้นดิ จะปิดคลิปไป ไม่ไปดีกว่ามันยาก ถ้าใครไม่กดไลค์ผมก็จะตาย ผมจะหักคะแนนคุณ ถ้าใครกดไลค์ผมก็ชอบ ไม่มีใครกดไลค์เลย จะหักอีกนะ ถ้าแกไม่กดไลค์เนี่ย กดไลค์ดิครับ กดตามด้วย กดตามเป็นแสนซับเลย ไม่มีใครกดไลค์อีกแล้ว ไปจบ